เรียนคณะกรรมการทุกท่านหนูชื่อเด็กหญิงรัฐนิกรบัวสุขกำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานคุณธรรม เรื่องกระต่ายน้อยยอดกตัญญู ฝึกซ้อมโดยครู Pranpreeya Wichachai อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านอาจารย์ดร.ชววันประเสริฐผล ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีฝูงสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในป่าแห่งนี้มีบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่ง มีกระต่ายน้อยและแม่อาศัยอยู่ สวัสดีค่ะ ฉันคือกระต่ายน้อยน่ารัก ฉันอาศัยอยู่กับแม่ในบ้านกระต่ายแห่งนี้ ทุกๆเช้าแม่จะไปหาอาหารให้ฉันกิน อยู่มาวันหนึ่งแม่กระต่ายเกิดไม่สบายเลยหาอาหารให้ลูกไม่ได้ กระต่ายน้อยอยู่ไหนลูก กระต่ายน้อย แม่จ๋าแม่เป็นอะไรจ๊ะ แม่ขอโทษนะลูกวันนี้แม่ไม่ค่อยสบาย ไม่สามารถออกไปหาอาหารให้ลูกได้ แม่จ๋าแม่พักผ่อนเถอะนะ แม่เลี้ยงดูฉันมามากมาย ฉันจะไปหาอาหารมาดูแลแม่เอง กระต่ายน้อยเข้าป่าหาอาหาร เจอถิ่นฐานของผู้คนอาศัย เหลียวไปเห็นพืชผักปลูกเอาไว้ ใจอยากได้กลับไปให้มารดา เดินจ้องมองแลซ้ายและเหลียวขวา ในไม่ช้ารีบโดดเข้าไปหา แงนมองพระอาทิตย์ดูเวลา สุริยาลาลับต้องกลับไป จนป่านนี้แม่เป็นอย่างไรบ้างหนอ ลูกไม่ท้อรีบเก็บหอบเอาไว้ ทางรีบเดินไปอย่างรวดเร็วไว ลูกมีไข้ควรหาทุกเวลา ขอให้แม่ห่างหายจากป่วยไข้ ลูกจะได้แทนคุณบุญรักษา ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงดูแลมา น้องวันทาหาอาหารทดแทนคุณ แม่จ๋าแม่จ๋าฉันได้ผักกาดหวานกรอบมา แม่ชอบใช่ไหมจ๊ะ มากินเร็วไวแม่จะได้แข็งแรงไงจ๊ะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้ากระต่ายน้อยก็แอบไปขโมยผักกาดของชาวสวน มาให้แม่กินทุกๆวัน จนกระทั่งเจ้าของสวนมาพบและจับเจ้ากระต่ายน้อยนี้ได้ โอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่จับได้แล้วเจ้าหัวขโมย วันนี้ข้าจะเล่นงานเจ้าให้ได้เลย โอ๊ยโอ๊ยปล่อยฉันเถอะอย่าจับฉันเลย สงสารฉันเถอะแม่ฉันกำลังป่วยและรออาหารจากฉันอยู่ปล่อยฉันเถอะนะฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว
ที่เจ้ามาขโมยผักของข้าก็เพื่อเอาไปให้แม่เจ้าที่ป่วยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว ฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ
ข้าชื่นใจเจ้าจริงๆ เห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า ข้าปล่อยเจ้าไปก็ได้ แต่นี้ต่อไปข้าไม่หวงแหน แม่มีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ควรได้ตอบแทน กินได้ทุกวัน
ขอบคุณท่านมากจริงๆ ฉันจะไม่ลืมพระคุณท่านเลย จากนั้นเจ้ากระต่ายน้อยก็รีบกลับไปหาแม่และเล่าให้แม่ฟัง แม่จ๋าแม่จ๋าลูกได้พบผู้ใจดีให้อาหารเรากินทุกวันเลย ขอใจดีจริงๆนะจ๊ะแม่ กระต่ายน้อยเจ้าจงจำไว้นะลูก เจ้าต้องเป็นกระต่ายซื่อสัตย์กตัญญูรู้คุณท่านนะลูก จ้ะแม่ ลูกจะไม่ลืมพระคุณท่านเลย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้ากระต่ายน้อยก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของแม่ ไม่ไปขโมยผักของชาวสวนอีกเลย และกระต่ายน้อยได้ไปช่วยเจ้าของสวนดูแลรดน้ำผักกาดเป็นการตอบแทนที่เขาให้ผักกาดแก่กระต่ายน้อย และกระต่ายน้อยได้เป็นที่รู้จักของชาวสวนและสัตว์ป่า ทุกๆคนให้การยอมรับยกย่องกระต่ายน้อยว่าเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความกตัญญูต่อบิดามารดา หรือผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ดีทำให้เรามีความเจริญในชีวิตตลอดไปขอบคุณค่ะ